มาดูกันเม็ด50แบบ หัวไม่ผ่านะครับ ไม่ผ่าประกบนะครับ ทำยากแล้วก็ ข้อเสียข้อดีก็มีต่างกันครับข้อดีคือมันสวย แต่ข้อเสียที่ผมเปรียบเทียบนะครับ กับการผ่าใบคือ คอใบตรงนี้มันจะใหญ่ ครับมันไม่ชัด คอใบตรงนี้มันจะใหญ่ มันทำให้การหมุนของใบ ตรงนี้มันปล่อยเสียง มันจะไม่ไหลเท่าไหร่ครับแต่มันจะออกโดดดูโดดดูเสียง จะชัดเจนอยู่ครับแต่ว่ามันจะไม่ไหล ฟังเสียงดูครับ แตกต่างกับ แบบผ่าใบที่ทำทุกครั้งนะครับตอนนั้นมันจะตื้อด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 ื้อมันจะหมุน ไหลต่อเนื่องแบบนี้มันก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยไหลเลย เสียงประมาณนี้นะครับ แบบ ไม่ผ่าใบนะครับ ทำยากกว่านะครับ ทำจนนั้นเสร็จไป2ใบใบนี้เพิ่งเสร็จ นี่ครับ